สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 21 ธันวาคม 2566 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมมาบ้านบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ เอาพอดีเลยออกมา พามาหาบ่าวเฒ่ามื้อนี้ มาถามบ่าวเฒ่าเพิ่นฝันดีบ่เนาะค่ะผู้ชม เพราะว่าแนวทางความฝันของบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ ก็เข้ามาสามงวดติดนะคะผู้ชม ก็หัวกะหลุดงวดเมื่อกี้นะคะ
เสียงยังอ้อมๆ อยู่ท่านผู้ชมพี่น้อง
อากาศหนาวแล้วนะคะ
เอามาไว้หน้าบ้านบ่ได้เด้
เป็นหยัง
ว่านเหี่ยวหมด
โอ้
ไอ้ต้นนี่ให้มาดามซื้อมาให้ เหี่ยว ค่ะ เห็นบ่ มันถืกแดดมันเหี่ยวหัวตะฟื้น อันนี้ซื้อมาใหม่ต้องเอาไว้ในฮ่มละ โอ้ย
ดอกคริสต์มาส
อยากจะเจอมันเห็นมันงาม
เขาจะเอิ้นคริสต์มาส
คริสต์มาส
นี่แต่มาดามเพิ่นเอิ้นหรอกว่า
แสงมันคือซอง
อ่ะ ท่านผู้ชม
แสงคือซองเหรอพี่น้อง อ๋อ ปิด แสงมันคือซอง
ท่านผู้ชมใกล้ๆ มื้อพุ้นแล้วเนาะค่ะ ศีลหน้าบ่าวเฒ่าเพิ่นยังจะจุดธูปเนาะค่ะ
ท่านได้จุด
แต่ว่าศีลนี้เพิ่นยังบ่ละจุด
อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้าพี่น้อง อุ้ยหนาว มื้อนี้หนาว อากาศเย็น
จะสิหนาวบ่หนาว
จังถามหา จังถามหาก็มักอยู่ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ามักอากาศจังซี่แหละ มักอากาศเย็น
ใส่เสื้อ
แต่ว่า
สองตัวเลย
มื้อวานนี่ก็ยังฮ้อนอยู่
ค่ะ
มื้อคืนลม
คืนลมหนาว
พอเช้ามาอากาศลดลงหลายพี่น้อง บ้านเฮาก็ดูแลสุขภาพเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอฟซี แฟนคลับทั้งช่องครับ อากาศเปลี่ยนแปลง โอ้ย ก็ไวโพดเด้อ ก็เย็นก็เย็น แต่ก็บ่แน่ สายมาอาจจะฮ้อน
วูบมาเทื่อเดียว
ก็น้ำมูกก็จนไหลท่านผู้ชม <laughs> ว่าจะอาบ ว่าจะบ่ เขาเรียกว่าหยังอะ ประหยัดน้ำ บือน้ำ
โอ้ย อย่าว่าเถอะเว้ย
เว้าเล่นไปซั่นแหละครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่าต้องออกไปทำงานนะครับ เช้าเย็นเนี่ย บ่ได้ ค่ะ เอา ฝันดีอยู่
นั่น เห็นบ่ ฝันแล้ว
ฝันดีอยู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ลองเบิ่งเพราะว่างวดที่แล้วหลุดเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ก็เพิ่งหลุดเนาะค่ะ เข้ามาสามงวดติด เข้ามาแต่ 915 เนาะค่ะ ก็มา
สามตัว 90 915 งวดนั้น 915 15 นะครับ แล้วก็มา 91 นะครับผม
90 ก็แม่น
ก็มา 90 แล้วก็มา ค่ะ 91 กับ 97 ค่ะ ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา
ก็เพิ่งงวดเมื่อกี้นี่ก็หัวก็หลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เอางวดนี้เป็นจังได๋ เอฟซีถามกันเข้ามาหลาย
ฝันว่าจังซี่เด้อครับท่านผู้ชม ค่ะ โอ้ สะดุ้งตื่นกลางดึก
<laughs> สะดุ้งอีกแล้ว
ฝันกลางดึกครับท่านผู้ชม ฝันดี
ค่ะ
บ่าวเฒ่าว่าฝันดี ฝันดีเพราะว่าหยังครับ ฝันเห็นพญานาคนะครับ สองตัวสององค์ โตบักใหญ่เนาะครับผม โตบักใหญ่ โตดำคือมือนะครับ เลื้อยเข้ามาในบ้าน
โอ้
ครับ จังหวะนี่แหละก็เลยว่า ฝันดี ฝันดีครับ นี่แหละครับ ที่ผ่านมาก็มีฝันนี่แหละ ว่าฝันดีก็ฝันเห็นช้างเข้าบ้าน
ค่ะ
ฝันเห็น
พญานาค
พญานาคครับ องค์ใหญ่ โตใหญ่ สองโต สองตัวเลื้อยเข้ามาในบ้านนะครับ สองตัวเลื้อยเข้ามาในบ้าน โตใหญ่เลื้อย เอฟซีถามบ้านเลขที่บ่าวเฒ่าเท่าไหร่ 48 เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
48/4
ถ้าถามถึงบ้านเลขที่ บ้านเลขที่ 48 ถ้าถามอายุ 46 เด้อค่ะ
ครับ แต่ว่าออกยากนะครับ บ้านเลขที่ แต่อายุ
ค่ะ
46 นะครับผม เลื้อยเข้ามา เพิ่นเลื้อยเข้ามา เพิ่นก็เลื้อยอ้อมกันนี่พี่น้อง เลื้อยอ้อมกัน แต่ว่าบ่าวเฒ่าสังเกตนะครับ ที่เห็นชัด ที่เห็นแล้ว โอ้ นะครับ องค์หนึ่งเพิ่นมีเก้าหัวนะครับ พญานาค เห็นบ่พี่น้อง หัวบักใหญ่เก้าหัวนะครับ แผ่ออกไปเบี้ยเพิ่น
พญานาคเก้าเศียร
เก้าเศียรเก้าหัวเลยพี่น้องเฮาก็เว้าตามบ้านๆ
ค่ะ
เฮาเนาะ เก้าหัว
ค่ะ
ตัวหนึ่งมีเก้าหัวนะครับท่านผู้ชม โตบักใหญ่นะครับ เลื้อยมา มันก็เลื้อยอ้อมกันล่ะ เลื้อยเป็นวงกลมดิพี่น้อง เลื้อยอ้อมกันนะ พอแต่เลื้อยอ้อมกันแล้วเพิ่นก็เกี่ยวกัน เลื้อยเกี่ยวกัน ตัวหนึ่งมีแค่หัวเดียวนี่พี่น้อง เพิ่นก็เลื้อยเกี่ยวกันนะครับ
ค่ะ
ก็เลยตื่นนี่แหละ
ฝันเห็นพญานาค โอ้
ฝันเห็นพญานาคนะครับผม แล้วแต่ลองเบิ่งว่าจะตีเป็นจังใด แปลเป็นจังใด บ่าวเฒ่าตีเป็นจังซี่ พญานาคมันเพิ่นมีเก้าหัว เก้า พญานาคบ่าวเฒ่าตีเป็นเจ็ด แล้วคนก็ว่าถ้างูหกเป็นเจ็ด แต่ว่าพญานาคบ่าวเฒ่าตีเป็นเจ็ด
ค่ะ
97 นะครับ หัวเพิ่นมีหัวได้ตีเป็นเก้า แล้วเพิ่นเกี่ยวกันขึ้นมาตัวหนึ่ง <laughs> ก็เลยเอาตีเป็นหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ กับตีเป็นสองตัว 729 927 นี่แหละ
ค่ะ
ครับ แล้วก็กันไว้คือ 967 พญานาค 6 กับ 7 นะครับผม
ค่ะ
เลข 67 ก็เป็นเลข พ.ศ. พร้อม <laughs> หาบ่แน่นะครับ หามา พ.ศ. 67 นะครับ เอามาเบิ่งนำกัน นี่บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับ ที่บ่าวเฒ่าตีให้นะครับผม วิ่ง วิ่ง 7
ถ้าวิ่ง วิ่ง 7 ว่าซั่นบ่าวเฒ่าว่า แล้วก็แปลออกมาให้นะคะ
หันมาพี้ตอนจะบ่เป็นเงา มันยังเห็นชัด
917 นะคะ
แม่น
พญานาคเก้าเศียร
เก้าเศียร
เกี่ยวกัน
ครับ
ค่ะ บ่าวเฒ่ามันตีเป็น 917 หรือว่า 729 นะคะ หรือว่า 9
หรือ 927 ก็ได้
ค่ะ
เพราะว่า
มันเกี่ยวกัน
มันเกี่ยวกัน
ค่ะ
บ่าวเฒ่าได้ว่าจะเอาเก้าไว้ เอาไว้ทั้งหน้า ไว้ทั้งหลังนะครับ หรือ 279 ก็ได้สิไหม แต่ว่านี่ก็เน้นคักนะครับ สองอันนี่ สองหางนี่
โอ้ มักสองหาง มัก 917 กับ 729 เนาะค่ะ
ครับ ที่จริงนี่จะเอาเป็น 970 นี่พี่น้อง ไอ้ตัวนี้
เกี่ยว
เพราะว่าเพิ่นวง ก่อนเพิ่นจะเกี่ยวกันเพิ่นวง เพิ่นเลื่อยวงไหมครับ เลื่อยเป็นวง นี่ ที่จริงว่าเขาว่าจะเอา 970 ก็แล้ว 967 ซื่อๆ 967 แล้วแต่ผู้มักเด้อ หาผู้มัก
ค่ะ หรือว่า 970 เอฟซีตีเป็นจังใดก็ลองคอมเมนต์มาบอกนำแหน่เด้อจ้ะ สองตัวเนาะค่ะ 17 79 72 29 19 เนาะค่ะ เน้นสามคู่ เน้น 17 72 29 เนาะค่ะ
แม่น 79 กับ 19 เป็นตัวรองวิ่ง
ค่ะ
7 ได้อพี่น้อง ถือว่าโชคดีเด้
967 บ่าวเฒ่าเพิ่นบ่ได้ตัดให้เด้นี่
บ่ครับ อันนี้
ตัดเอาเนาะค่ะถ้ามักก็ตัดเอา
อันนี้กันซื่อๆ ไหม
กัน
บ่ได้มักดอกพี่น้อง แต่ว่าตีที่จริงบ่าวเฒ่าจะตีเป็น 970 พุ้นเด้
ค่ะ
จะมีศูนย์บ่งวดนี้สนอก เพิ่นคือวงกลม เพิ่นเลื่อยเข้ามา เพิ่นเลื่อยวงออก เลื่อยวงก่อน ก่อนเพิ่นจะเลื่อย ก่อนเพิ่นจะเลื่อยพันกัน เพิ่นเลื่อยเป็นวง
จะบ่แม่นบ่ บ่
คืองวด เป็นศูนย์บ่ ไอ้คืองวด 097 เห็นบ่พี่น้อง
แม่น
เพิ่นไล่กัน ทั้งงู ทั้งเด็กน้อย ทั้งผู้เฒ่า แล่นอ้อมกันเป็นวง ครับ มีศูนย์ มีเก้า มีเจ็ด
โอ้ ตัดให้เพิ่นแหน่ เอา 70 นำแหน่บ่าวเฒ่า แม่หมูก็คิดว่าเป็น 70 นั่นแหละ ตอนนี้ เพราะว่ามันเป็นวงแหม เป็นวงแล้วก็เกี่ยวกัน แต่ว่าคันแม่หมูตี แม่หมูก็สิตี 072 เลย นี่ เพราะว่าจะต้องมี 70 ล่ะ เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวกันเป็นวงเนาะ
จากเดี๋ยวจังรอจังเขียนให้เพิ่น รอสรุปจัง เอา พี่น้องเนาะ รอจัง
รอถ้าฝันย้ำ
ฝันย้ำนะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็มักอยู่
ค่ะ ค่ะ
970 น่ะ หรือ 270 เพราะว่าสองตัวเพิ่นเลื่อย
แม่นค่ะ
นะครับ แต่จังรอฝันย้ำนะพี่น้อง จังเขียน
ค่ะ
เอา แต่ว่าเว้าบอกไว้ก่อน หาผู้ใดมัก 70 270 หรือ 970 พญานาคสององค์ เพิ่นเลื่อยไหมพี่น้อง เลื่อยเป็นวง
เลื่อยเป็นวง เห็นว่าตอนนั้นที่ว่าบ่าวเฒ่าว่าเกี่ยวกันเป็นวงกลม ถ้าแม่นตีเป็น 907 หรือว่า 970 นี่ โอ้ แตกสามตัวเลย
เอาหา ค่ะ ผู้ใดมักนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจังรอ รออีก
สินหน้า
สินหน้าพี่น้อง
ค่ะบ่ถ้าฝันอีกเนาะค่ะ
หาฝันย้ำหรือจังใด
บ่ถ้าจุดธูปได้ตรงกันพร้อม โอ้ย มันเลยสะท้อน
เอาสะท้อนบ่ แสงมันเลยมาสะท้อน
มันสะท้อนหน้าลุงเนี่ย
อ๋อ หลุดเข้ามาเลยตัว
ค่ะ เออ
ปิดแสง อากาศเย็นนี่พี่น้อง แต่ว่าแดด เดี๋ยวก็ได้เดินทางท่านผู้ชม วันนี้ไปต่อใบขับขี่
ค่ะ
นะครับ ต่อลงนาดอกพี่น้อง หมดเมษาหมดแล้ว แต่ว่าจะไปต่อไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
เอาผู้ใดแคป
อีกแล้วค่ะอันใด จังใดว่าผู้ใดยังอีก
แต่ว่าแม่หมูมักไอ้ว่าคิดว่าจะเป็น 270
แม่น
บ่าวเฒ่าว่ามักอยู่ แต่ว่าบ่ได้ลงนี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
คิดอยู่ว่า
เป็นชอบส่วนตัวนะ
แต่คิดว่าบ่เป็น
ค่ะ
970 ตัวเก่าบ่นะ เพิ่นเกี่ยวกัน แต่เทิงว่า 70 แต่เทิงบ่มักแน่ เพราะว่า
ค่ะ
ปู่ว่าเลขดับ 70 07 เนาะ
ปู่บ่นะ ปู่ใดว่า เพิ่นว่าแต่ 61 เด้
61
บ่มีเด้ 70 นั่น ค่ะ
นะครับผม
เพิ่นว่าแต่ 61 ดับ 61 ของปู่โนนสวรรค์ เพราะว่าดับของเพิ่นก็ดับแม่นเนาะค่ะ เพิ่นว่าดับ 2 ปีแล้วเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้เอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ แนวทางความฝันบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ 917 29 697 นี่เป็นตัวรองเนาะค่ะ
เนี่ย หรือผู้ใดมัก 970 270 พี่น้อง
ค่ะ เอาค่ะ สองตัวเนาะค่ะ 17 2 17 72 79 29 19 เนาะค่ะ แคปหน้าจอตามนี้
เขียนให้มันเห็นนำแน่ เออ
ถ้าจะวิ่ง วิ่ง 7 นะคะผู้ชม แคปหน้าจอตามนี้ค่ะ
เอา
เอาเนาะครับ ค่ะผู้ชม
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนในนี่บ่ 970 ลงให้เพิ่นอีกบ่ นี่ท่านผู้ชม เอากระจังหวะเนาะ
ค่ะ
ผู้มัก 70 เพราะว่าเพิ่นเลื่อยเข้ามา <coughs> เลื่อยเป็นวงนี่พี่น้อง สองตัว สององค์นะครับ เอาโชคดีพี่น้อง ก็ฝันตามนี้ ถือว่าจังหวะบ่าวเฒ่าว่าฝันดีอยู่
ค่ะ
ถือว่าฝันดีอยู่
แม่นอยู่ค่ะ
เห็นปู่พญานาคนะครับผม
แต่ว่าชอบส่วนตัวแม่หมูก็ 072 ค่ะคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมครับ โชคดี
เอาค่ะ ขอบคุณบ่าวเฒ่าค่ะ
ครับ เอาให้โชคดีเฮงๆ รวยๆ พี่น้องใส่ปีใหม่นะครับเนาะผู้ใดมักตัวไหนก็ลองตีเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เป็นความฝัน
ค่ะ
ครับ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เอามาเล่าสู่ฟังครับผม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ต้องขอบคุณบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ